สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆมา ทำคลิปในโหมดของ น้ำหมักนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู น้ำหมักที่ ผม เอาหัวเชื้อลูกยอ 6 ปีมาขยายด้วย สับปะรด แล้วปรากฏว่าเขาเกิดวุ้นนะครับแต่ว่า พอเขาเกิดวุ้นปุ๊บเนี่ยน้ำมันแห้งเร็วมากผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับพอเกิดวุ้นเนี่ยน้ำก็แห้งเร็วมากเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดู วุ้นนะครับ เนี่ยวุ้นเขาเต็มเลยนะครับขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตล้างมือก่อนเดี๋ยวผมจะ จับวุ้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับคือผมล้างมือมาแล้วนะครับแต่ผมล้างอีกรอบนึงนะครับเพื่อความสะอาดเพราะว่าเป็นน้ำหมักที่ผมทำมาเพื่อดื่มกินนะครับ โอ้โหมันหนามาก นี่ครับพี่น้องครับ วุ้นหลายชั้นเลยโอ้โหทั้งวุ้นเก่าวุ้นใหม่ เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาหยิบแค่ชั้นบนให้พี่น้องได้ดูแล้วกันว่า นี่ฮะ นี่ครับ วุ้นนี่ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเอาไปทำอะไรก็ได้ผมรู้แล้วว่าผมมีหัวเชื้อแล้วคราวนี้เป็นหัวเชื้อที่ดีแล้วนะครับ เป็นวุ้นที่เกิดจาก หัวเชื้อน้ำหมักลูกยอนะครับ ผมสามารถเอาวุ้นตัวนี้ ไปทำหัวเชื้อคอมบูชาได้มันหอมมากครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหมัน บอกไม่ถูกว่าผมหลงไหลเขาเลยเนี่ยอันนี้ผมหยิบมาแค่ชั้นแรกนะครับก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ชั้นนะครับพี่น้องเห็นทั้งหมดไหมฮะเนี่ยมันมีแต่วุ้นทั้งนั้นเลยนะครับและน้ำก็แห้งหมดแล้วนะครับ ที่ผมต้องล้างมือเพราะว่า ผมทำมาเพื่อบริโภคนะครับ วันนี้นะฮะพอน้ำ มันเดี๋ยวผมขอชิมดูก่อนนะครับ โอ้ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนน้ำส้มเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้พอน้ำมันแห้งนะครับ พอน้ำมันแห้งผมก็ จะมาทำการ เติมอาหารให้เขานะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับ วันนี้ผมจะใช้น้ำตาลโอทึ้งนะครับ เป็นน้ำตาลโอทึ้ง ครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลแต่ว่า ผมจะเติมหมดมันเยอะไปไหมเติมแค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับ ผมยังเติมน้ำตาลโอทึ้งแค่ครึ่งกิโลนะครับประมาณครึ่งกิโล ต่อไปถึงซองนี้มันครึ่งกิโลผมจะเติมไปประมาณสัก300กรัมแล้วกันนะครับถ้าเติมทั้งหมดครึ่งกิโลมันอาจจะเยอะไปนะครับ นี่ฮะเติมไปเลยครับเป็นน้ำตาลโอทึ้งนะครับ น้ำตาลถ้าพี่น้องทำน้ำหมัก สำหรับ ไว้บริโภคนะครับควรจะใช้น้ำตาลโอทึ้งนะครับเพราะว่า มันยังไม่ผ่านกรรมวิธีทางการผลิตมากมายนะครับอันนี้เป็น ผมเติมให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเปิดไว้แล้วไม่ได้ใช้ เสียดายของเดี๋ยวมันก็จะนะครับ เดี๋ยวมันก็มีมดมีอะไรมาขึ้นก็เสียของอีกเติมไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ เติมให้หมดเลยนะครับพี่น้องครับ น้ำตาลโอทึ้งมันเป็นกระบวนการแรกที่ทำให้เกิดน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้เวลาทำน้ำหมักเราควรจะใช้น้ำตาลโอทึ้งหรือว่าน้ำตาลอ้อยป่นนะครับเรียกน้ำตาลอ้อยป่นนะครับ เสร็จแล้วผมเติมน้ำตาลเติมน้ำตาลไปแล้วผมก็จะเติมน้ำนะครับน้ำต้องเป็นน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มสะอาดนะครับ เติมเข้าไปเลยครับเติมเข้าไปเพื่อเลี้ยง วุ้นนะครับ เหลือช่องอากาศนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องยุบอีกผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเสร็จแล้วปิดฝาเลยครับ นี่ครับผมไม่ได้คนน้ำตาลนะครับ คนก็หน่อยก็ดี นะครับคนหน่อยก็ดีเพราะว่า มันจะได้ละลายนะครับ นี่ครับ คนหน่อยก็ดีนะครับพี่น้องครับนี่ผม นี่ครับวุ้นนะครับวุ้นหนามากนะครับหลายแผ่นเลยนะครับประมาณ 4-5 แผ่นนี้อันนี้คือวุ้นเก่าที่เกิดครั้งแรกนะครับ อันนี้คือวุ้นใหม่ที่ผมหยิบเมื่อกี้คือชั้นบนเป็นวุ้นที่เกิดใหม่นะครับ คนเข้าไป ในภาชนะนี้ก็จะเป็นหัวเชื้ออย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวผมชิมใหม่นะครับเติมน้ำตาลแล้วมันจะเป็นแบบไหน หวานอร่อย เติมน้ำตาลแล้วหวานอร่อยเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้กินได้อร่อยเลย นะครับ ปิดฝากัน ฝุ่นกันอะไรที่อยู่รอบบ้านเราเนี่ยตกหล่นลงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำหมักที่ เราทำเพื่อดื่มกินนะครับเดี๋ยวผม อัปเดตให้ดูว่าหลังจากนี้อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาจะเป็นแบบไหนนะครับวันนี้วันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะครับ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผม จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่าหลังจากที่ผมเติมน้ำ เติมน้ำตาลเข้าไปนะครับเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน รอลุ้นและรอติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่า คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับ ได้ไปทำไว้ใช้เองนะครับ ก่อนหน้านั้นผมทำ นะครับทำคลิปน้ำหมัก ทำมาตั้งนานหลายปี 5-6 ปีก็ยังไม่เกิดวุ้นผมเพิ่งจะรู้ว่าพอเราทำหมัก น้ำหมักทั้งหลาย 5-6 ปีหรือกี่ปีก็ตามที่มันอายุมากๆนะครับ หากจะทำให้เกิดวุ้นต้องเอามาขยายอีกถึงได้เกิดวุ้นเหมือนกับภาชนะชุดนี้ผมถึงได้รู้ว่าอ๋อมันต้องมาขยายมันถึงจะเกิดวุ้นนะครับเพราะว่า เราได้กลุ่ม โปรไบโอติกที่ดีนะครับได้กลุ่มของ เอนไซม์ที่ดีแล้วอยู่ในน้ำหมักที่ เราหมักมา 5-6 ปีนะครับพอน้ำหมัก 5-6 ปีที่เราหมักมาถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีนะครับมันจะต้องมีรสเปรี้ยวนะครับเปรี้ยว คล้ายน้ำส้มเลยมันไม่ถึงกับน้ำส้มนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนกับน้ำส้มนะครับเขาถึงได้ ทำ น้ำส้ม หมักนะครับถึงทำแล้วใช้ไปประกอบอาหารไปปรุงอาหารได้นะครับลองผมเคยเอาไปทำพวกไข่เจียวนะครับทำพวกเวลาผมทำเวลาทำน้ำพริกนะครับพี่น้องทำน้ำพริกแล้วไม่ได้คั่วมันยังสดอยู่นะครับถ้าทิ้งไว้นะครับแค่2 วัน 3 วันก็เริ่มมีกลิ่นหืนแล้วนะครับถ้าเรามีน้ำหมักที่มีรสเปรี้ยวอย่างที่ผมว่านี้ หยดเข้าไปหน่อยนึง นะครับจะทำให้ กลิ่นไม่มีเลยหายไปเลยนะครับพี่น้องครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับถ้ายังไม่ได้ทดลองทำนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปถัดๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ